กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Tiger Control ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเอ่อ DEMBÉLÉ เนาะ ซึ่งมันเป็น อาร์ ดับเบิลยู ที่วิ่งเร็วมากๆสำหรับมือใหม่ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียคือมันเหนื่อยง่ายเนาะต้องมีสำรองเนาะ เนี่ย นี่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ก็คือมันห้าดาว แต่ว่าหลอดก็คือข้อเสียคือหลอดนั่นแหละ ตัวนี้คือดีหมดทุกอย่างนะเสียเรื่องแค่หลอด ต้องมีสำรองไงถ้าจะเล่นตัวนี้นะ แต่ว่ามันวิ่งเร็วมากๆตัวนี้นะ มันได้ค่าวิ่งเร็ว ความเร็วในการวิ่งสิบหกนะฮะ เร็วมากๆตัวนี้นะ อุสบัม DEMBÉLÉ นะ รอบนี้ผมจะลองเอาไปเล่นกับทีมนี้ดูนะ นี่มีเป็นที่เช็ค เตโอ มาตินยอสเดียโกซินวา วอลเกอร์ แล้วก็เจอหลากูลิต เบงแฮมพูลิสิตวอลเลอร์ แล้วก็ DEMBÉLÉ ของเรานะ สำรองมีอยู่ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ ที่เราจะใช้เป็นลงลงเล่นเนาะ เราจะเล่นในโหมด เฮ้ย เนี่ย ที โอ ที ดับเบิลยู นะ Team of the Week นั่นเอง ไปฮะ โอ้อันนี้ยาก อันนี้ อันนี้มันแล้วแต่คนนะ โอ้โห ไม่โดน ไปฝั่งนี้ไป นี่ ปึ๊บ โอ้โห วิ่งเข้าไปเตะเลยพูลิสิต โหดมาก เรียบร้อยฮะ รวดเร็วมาก กี่เลขผ่านแล้วครับ เลขที่สองฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าก็จะมา เอ่ออันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะมา เอ่อทำคลิปสุ่มแล้วได้ตั้งแต่ตอนไหนเล่นตอนนั้น อี พี หกแล้วเนาะ นะรอบนี้ก็รีวิววูสบัม DEMBÉLÉ ไปก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อย ผมใช้เป็นวูลิสิตร่างเอ่อ Team of the Week นะ ซึ่งผมได้ทำการสุ่มได้มาเนาะ ไม่ไม่ใช่ดิผมซื้อมา อืมรอบนั้นผมซื้อมา มาการสื่อครับสุดท้าย <coughs> เตะเข้าไป เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมา เอ่อ เหมือนเดิมครับที่นั่นแหละ ได้ตั้งแต่ตอนไหนเล่นตอนนั้น อี พี หกเนาะ ก็จะสุ่ม ยู ซี แอล ร้อยหกบวกเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเป็นกิจที่เขาแจกร้อยหกบวกเยอะจริงๆนะ ใครที่ เอ่อ เข้ามาเล่นใหม่ๆนะ ก็นี่แหละ ขยันเล่นเยอะๆนะฮะ เราจะได้นักเตะร้อยหกฟรีนะ ทุกๆสัปดาห์เลยนะ ไม่ถึงหรอกก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์เป็นสัปดาห์บ้าง แต่บางทีมันก็มีสัปดาห์ต่อกันบ้างนะ มาครับ รอบนี้เราแข่งกับอังกฤษนะฮะ ถึงทีมมันจะกาก แต่ว่ามัน แต่ว่าอย่าลืมนะว่า อี เอ เขาปรับ เอ ไอ ให้มันโหดขึ้นเนาะ ผมก็ได้ทำการ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นอังกฤษล่างนี่ก็คือผมก็รู้ได้อยู่นะ เนี่ยครับ DEMBÉLÉ เรา มา อือหือ แป๊บเดียวก็หมดเวลานะ มันไวจริงๆ อืม แย่งไป ไม่ได้ ไม่ได้ กุลิต เจอลาด มาละ ปึ๊บ จะหมดเวลาแล้ว เอ้ยเอ้ย สวย เฮ้ย อย่า อย่าให้มันได้บอลไป ฟาว ลูกโทษไหมนี่ โอ้โห ฝั่งนี้อะ นั่นแน่ โอ้ย เรียบร้อย ไม่น่าฟาวเลยว่ะ เราต้องได้ประตูหนึ่งประตูก่อนนะ เพื่อที่จะทำให้มันเสมอ นะ เราต้องรีบเล่นแล้วแหละ เราได้ประตูได้อยู่ นะ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ โอเกอร์ เบคแฮมมา เบคแฮมมา ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อาตินยอดมาครับ เตโอ ส่งให้เตโอ เบคแฮมส่งให้วอลเลอร์ ให้ DEMBÉLÉ วิ่งเอาดีกว่า เอาละ เจอแม็กไกวฮะ เจอลาดวิ่งขึ้นมา เรียบร้อย อ่ายังตีเสมอได้อยู่ฮะ เจอลาดยิงตอนนาทีสุดท้ายพอดี นี่ฮะ อันนี้ตัว ตัวไหน อันนี้ตัวแจกฟรี เออ ตัวแจกฟรีตอนไอคอนนะ ไอคอนแจกฟรีสามตัวที่มันจะมีพวกคาเลปูโย เจอลาด อีกตัวนึงก็เป็นโกนะ นั่นแหละ ผมยังไม่ได้โกเลย แต่ว่ามันแจกตังค์เยอะจริง แจก แจกเป็นล้านเลยนะ มา ครึ่ง อันนี้ตอนเนี้ย เวลาพิเศษ มา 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 ปึ๊บ พูลิสิกแย่งมาครับ จังหวะนี้ ส่งให้ DEMBÉLÉ มา DEMBÉLÉ ส่งให้วอลเลอร์นะ <coughs> นะ DEMBÉLÉ ยิง เรียบร้อยนะ นอนน้อยแต่นอนนะฮะ DEMBÉLÉ บอก <laughs> รูปทรงที่แกมันดูนอนน้อยจริงๆเนี่ย เออ ขนาดท่าการ์ดยังเป็นท่านอนเลย แกจะไม่ได้นอนน้อยยังไง เอ้ยแต่วิ่งเร็วอยู่นะนะเดี๋ยว เออ ขัดจังหวะ อ๋อฮะ ขัดจังหวะ มันขัดจังหวะเรากุลิตแย่งไป วอลเกอร์สวย วอลเลอร์มาครับ วอลเลอร์โดนแม็กควายปิดแล้ว อ่า ส่งให้ปุริสิปุริสิส่งให้เดมเบลโอ้โหล้ำหน้า ข้าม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 รวดเร็วรวดเร็วนะ สองหนึ่งก็ตอนนี้ชิวๆฮะชนะใสๆเลย แปะ แปะ เอ้ย เอ้ย อย่านะ สวยไปแฮม อืม วอลเกอร์มาครับ ส่งให้วอลเลอร์ วอลเลอร์ส่งให้ DEMBÉLÉ DEMBÉLÉ วิ่งแล้วจังหวะนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะอุสมาน DEMBÉLÉ สองประตูไปแล้ว <coughs> เก่งจริงๆ พลังแห่งการนอนน้อยของเขานะ <laughs> โคตรตึงอะตัวเนี้ยนะ ราคาเหรอ ไม่ไม่ถึงห้าแสนมั้ง ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า หมดเวลา แต่ยังมีต่ออีกสิบห้าดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาแล้วกัน อยากหา อาร์ ดับเบิลยู เล่นนะ ผมแนะนำเลยกูดบอล DEMBÉLÉ แต่มีแต่ต้องมีสำรองนะ จะ L จะเอาเอ่อ L เอ่อ อาร์ เอ็ม หรือ อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้นะ สมมติเรามี อาร์ เอ็ม เนี่ย สมมติเรามีดิมาเรียร่าง อาร์ เอ็ม แต่ว่าร่างกากเนี่ย เอามาเป็นสำรองได้นะ เผื่อ เพราะว่า DEMBÉLÉ เนี่ยมันเหนื่อยง่ายนะ ถ้าเราเล่นเต็มเกมนะ นะ ถ้าเราเล่นเต็มเกมมันก็จะเหนื่อยง่าย อืม แม็กไกว แม็กไกวเหรอ ฮะ อืม กุลิต ปึ๊บ ไม่ฟาว เจอลาดมาครับ เจอลาด สวย โอ้ ติด แย่งมา สวย วอลเลอร์ส่งให้ DEMBÉLÉ ครับ DEMBÉLÉ วิ่งแล้วจังหวะนี้ วิ่งแซงแม็กไกวไปแล้ว วิ่งแซงแม็กไกวไปแล้ว เรียบร้อย เข้าด้วย นี่ บอกแล้วมันเร็วนะฮะ แม็กไกวยังวิ่งไม่ทันเออ DEMBÉLÉ โดนแม็กไกวแบบว่าดึงไหล่นะ แต่ว่ายังสู้ได้อยู่นะ แต่มันบาดเจ็บง่ายนะ DEMBÉLÉ อะแต่ว่ามันยังได้อยู่นะ แม็กไกวฟาวแล้วใช่ไหม <laughs> วอลเลอร์ไปฮะ โอ้โหก็คือ DEMBÉLÉ เรายิงไปประมาณสามประตูป่ะสามถึงสี่ประตูนี่แหละฮะ โหดจิตอะโหดจัดอะตัวเนี้ย นะเรียบร้อย เนี่ยเราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาสรุปเอ่อ DEMBÉLÉ อีกทีนั่นก็คือ เต็มสิบเนี่ยผมให้เป็นแปดเลยนะ ที่ผมไม่ให้เก้าเพราะที่หายไปสองคะแนนเพราะคะแนนแรกก็คือ เหนื่อยง่าย คะแนนที่สองก็คือบาดมันบาดเจ็บง่าย แต่ว่ามันยังได้อยู่เนาะ มันก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะ ก็คืออ่ะผมให้แปดเนาะก็ราคาก็ไม่ถึงห้าแสนมั้งใช่ไหม <coughs> นะ ตั้งแต่เขาปรับราคาลงเนี่ยสายฟรีแบบสายไม่มีตังค์นี่เยิ้มเลยนะนี่โอ้หกแสนนะหกแสนนะผมต้องขออภัยแล้วนะผมจำอันนี้ไม่ได้เนาะ สรุปคร่าวๆก็คือหกแสนห้าดาวนะหลอดหลอดเจ็ดหลอดมันน้อยไปหน่อยก็คือต้องหาสำรองเนาะ ครบทุกด้านนะห้าดาวด้วยก็คือดีสุดเลยนะตอนนี้สำหรับ อาร์ ดับเบิลยู มือใหม่เนาะ หกแสน นะใครมีตังล้านอยู่ก็ซื้อได้นะเหลือสี่แสนเอาไปใส่กองหน้า L W ก็ได้นะ ประมาณนี้แหละนะถ้าใครช่วงนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Tiger Control นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สุ่มไอ ยู ซี แอล เนาะโอเคบายครับทุกคนเจอกันครับ